สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนวิธีการที่เราจะนำเงินของเราเติมเงินของเราเข้า G-wallet ในแอปเป๋าตังนะคะ ใครยังไม่เคยทำไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าขั้นตอนหรือวิธีการเติมเงินเนี่ยคลิปนี้ส้มสอนอย่างละเอียดเลย ถ้าใครรู้สึกว่าอธิบายละเอียดเยอะเกินไปนะคะ กดข้ามได้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้จะสอนพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ยังไม่เคยใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยคล่องใช้แอปไม่ค่อยคล่อง มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้สอนให้อย่างละเอียดเลยค่ะ อธิบายก่อนนะคะว่าการเติมเงินในแอปเป๋าตังเข้าใน G-wallet เนี่ยทำด้วยกัน สี่ วิธีนะคะ เลือกได้เลยว่าเราจะสะดวกใช้วิธีไหน เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปลงทะเบียนทั้ง สี่ วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ เราสามารถเติมเงินด้วย G-wallet ไอ ดี ผ่านแอป Mobile Banking ของธนาคาร หรือว่าจะเติมผ่าน G-wallet ที่ผูกกับบัญชีของเป๋าตังกับธนาคารกรุงไทยก็ได้ หรือว่าจะเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่เราใช้กันบ่อยๆ หรือว่าจะเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนแรกกันดีกว่านะคะ เมื่อเราเปิดหน้าแอปเป๋าตังแล้ว G-wallet จะเห็นตัว G นะคะ กดเข้าไปตรงคำว่าหน้าหลักที่มีตัว G ได้เลย อันนี้จะเป็นหน้าของแอปเป๋าตังนะคะ ที่ทุกคนจะเห็นกันอยู่เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็กดคำว่าเติมเงินเข้า G-wallet ค่ะมาดูวิธีแรกกันดีกว่า วิธีแรกคือการเติมเงินผ่านเป๋าตังเป เป๋าตังเปคืออะไร ช่องทางใหม่ของธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับแอปเป๋าตัง เราจะไม่สมัครเป๋าตังเปก็ได้ หรือจะสมัครเป๋าตังเปก็ได้ ถ้าเราสมัครตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง รวมถึงการจ่ายค่าน้ำค่าไฟต่างๆ กรุงไทยก็มีส่วนลดให้ค่ะ อ่า ช่องทางถัดไปนะคะ ก็คือการเติมเงินผ่านกรุงไทยเน็ก ใครที่มีโหลดแอปพลิเคชันของกรุงไทยที่ชื่อว่ากรุงไทยเน็ก สามารถกดช่องทางนี้ เมื่อเรากดเข้าแล้วเนี่ย แอปเป๋าตังจะเด้งเข้าไปที่หน้าของกรุงไทยเน็กค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเลยว่าวงเงินในกรุงไทยเน็กเราต้องการจะเติมเข้าแอปเป๋าตังเท่าไหร่ แล้วก็เช็คยอดเงินให้ถูกต้องแล้วกดยืนยันก็เสร็จค่ะ มาดูขั้นตอนถัดไปในส่วนของอีกวิธีหนึ่งคือการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังผ่านบัญชีกรุงไทยสำหรับคนที่ไม่ได้โหลดกรุงไทยเน็กมานะ แต่รู้ว่าในธนาคารกรุงไทยเรานะมีเงินอยู่ในบัญชี เราก็เข้าไปที่บัญชีกรุงไทยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบเขาก็จะให้เราผูกแอปเป๋าตังของเรานะคะ G-wallet ตรงนี้กับบัญชีธนาคารกรุงไทยใส่เลขบัญชีอะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะเติมเงินผ่านช่องทางนี้นะคะ เราก็มากดช่องทางนี้เลยว่าบัญชีกรุงไทยแล้วก็กรอกยอดเงินลงไปจะเติมเท่าไหร่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ตรวจสอบยอดเงินให้ถูกต้องแล้วกดยืนยันเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูช่องทางถัดไป อันนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ดูตามกันไปเลย ถ้าใครต้องการจะเติมเงินผ่านแอปธนาคารต่างๆนะคะ Mobile Banking ที่ไม่ใช่กรุงไทย อาจจะเป็นไทยพาณิชย์กสิกรต่างๆนะคะ ก็เข้าไปยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเราเลือกธนาคารปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เรานะคะ กดคัดลอก คัดลอกอะไร คัดลอก G-wallet ไอ ดี ค่ะ กดคัดลอกตรงเลขหมายเลขหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเปิดแอปธนาคารของเราค่ะ เปิดไปเลยตรงที่หมายเลขสอง แอปกรุงไทย แอปกสิกร แอปไทยพาณิชย์ก็แล้วแต่ค่ะ เราสามารถเปิดเข้าไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะไป เด้งในแอปธนาคารของเราว่าเรามีธนาคารอะไร หลังจากนั้นค่ะ เลขที่เราคัดลอกออกมาใช่ไหมคะ มาที่แอปธนาคารแล้วนะคะ กดตรงคำว่าเติมเงิน G-Wallet ตัวเลขที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นะคะ เราก็เอามาวางตรง G-wallet สิบห้า หลักค่ะ แล้วเราก็พิมพ์จำนวนเงินลงไปว่าเราต้องการเติมเงินเข้า G-wallet ของเรากี่บาท เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เอาละมาดูช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะ คือการเติมเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ หรือ คิว อาร์ Code ที่เราเคยใช้งานกันบ่อยๆนะคะ เวลาซื้อของ เรากดเลือกตรง คิว อาร์ พร้อมเพย์ค่ะ หลังจากนั้นเขาจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เรานะคะ ให้เรากดบันทึกรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่แอปธนาคารของเรา แล้วก็เลือก คิว อาร์ Code จากคลังภาพที่เราเซฟไว้ แล้วก็เอาขึ้นมาสแกนเลยค่ะ ว่าเราต้องการที่จะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังกี่บาท ใส่ยอดเงินนะคะ แล้วก็กดยืนยัน เท่านี้ก็เงินเข้าแอปเป๋าตังโดยการเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ และช่องทางเติมเงินถัดไปนะคะ ก็คือการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเอง ซึ่งการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะคะ ก็จะมีหน้าจอใหม่แล้วก็หน้าจอเก่า สำหรับหน้าจอใหม่นะคะ ก็ไปที่หน้าจอตู้ธนาคารกรุงไทย กดคำว่าเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ แล้วก็เลือกบัญชี แล้วเราก็จดนะคะ ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี ที่ขึ้นเลข สิบห้า หลักกรอกลงไปค่ะ แล้วก็กดจำนวนเงินนะคะ ว่าเราจะเติมเงินเข้า G-Wallet เรากี่บาท ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดยืนยันรายการ เท่านี้ก็เสร็จค่ะ แต่สำหรับตู้กรุงไทยหน้าจอเก่านะ จะต่างกันนิดเดียวค่ะ ก็กดเลือกในส่วนของเติมเงินสมัคร หรือว่าบริการพร้อมเพย์กดในคำว่าเติมเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกเติมเงินพร้อมเพย์เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือระบุ G-Wallet สิบห้า หลักให้ถูกต้องและกดจำนวนเงิน กดตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ยืนยันการทำรายการในการเติมเงินเข้า G-Wallet แอปเป๋าตังของเรานั่นเองค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ ช่องทางหลากหลายช่องทางนะคะ ก็เป็นตัวเลือกให้พ่อพ่อแม่แม่ในการที่จะเลือกเติมเงินแอปเป๋าตัง G-Wallet ว่าเราสะดวกช่องทางไหนเราก็ไปเติมเงินช่องทางนั้น เราไม่จำเป็นต้องทำให้ได้ให้เก่งทำให้เป็นทุกวิธีนะคะ เราเลือกที่เราสะดวกบางคนสะดวก คิว อาร์ Code ก็ไปทำ คิว อาร์ Code บางคนสะดวกช่องทางตู้ เอ ที เอ็ม ก็ไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม บางคนสะดวกมีแอปมือถือมี Mobile Banking มีกรุงไทย Next ก็สามารถโอนเงินนะคะ ผูกบัญชีกรุงไทย Next ผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยได้เลย ซึ่งทั้งหมดนี้ส้มสรุปมาว่ามีหลากหลายช่องทางให้เลือกเอาช่องทางที่เราสะดวกที่เราจะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง G-Wallet ได้นั่นเองค่ะ คลิปนี้ถ้าดีถูกใจมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ